เมื่อกี้ตอนที่ตอนที่สลับรถกันครั้งแรกอ่ะก็คือผมไปขับ ซี บี อาร์ แล้วก็พี่ไปขับตัว จี อาร์
จี อาร์
อ่าแล้วก็มีช่วงหนึ่งอ่ะเอ่อที่ที่เราอัดกันแล้วพี่ตามไม่ทันก็คือก็คือช่วงเร่งพี่อาจจะอยู่เกียร์สูงก็ได้
มันจะอยู่สักเกียร์สี่ถึงเกียร์ห้าประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกียร์สี่เกียร์ห้า ยังไงถ้าตัวนี้ลงเกียร์ต่ำกว่ามันก็ตัวนี้ก็ดันได้ดีได้ได้ไวกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ออกตัวเกียร์หนึ่งพร้อมกันไง
ใช่
พอมันรอบจนสุดแล้วอ่ะ ซี บี อาร์ ด้วยความที่มันตัดใช่ไหมพี่
ใช่
อ่ามันตัดไว้
สัก
หมื่นหมื่น
หนึ่งรอบ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะเราดูถนนอยู่เราก็เลยดูไม่ทันว่ารอบมันตัดที่เท่าไหร่กันแน่แต่ว่าแต่ว่า ซี บี อาร์ เนี่ย มันตัดรอบแค่นั้นเอง
ใช่มันตัดรอบแค่นี้ต้มงากลาง
อ่า
จี อาร์ จะเย็ดดีกว่า
น่าดีดีกว่า
ถ้าถึงปลายปั๊บ
อ่า
จี อาร์ จะอืดหน่อยนึง
ใช่จะดื้อๆนิดนึง
คือ
ซี บี อาร์ เนี่ยคือดัน
ตาม
ดันเลยถ้าเขาสเตอร์นี่คือไปได้อีกอ่ะ
ไปใน
อ่าของพี่เลขสูงสุดเท่าไหร่
ที่ผมลองขับดูมารถดูดด้วยไหนด้วยร้อยสี่หกเต็มที่
อ่า อ่า อ่าอ่าก็คือเส้นเส้นพหลโยธินนะครับช่วงช่วงมุ่งหน้าไปสระบุรี
ถนนมิตรภาพ
ถ้าใช้ความเร็วสูงนะครับก็ขอให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับอ่าเด็กอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับมันเป็นการ test รถนะครับเป็นการวัดกันเพื่อนำข้อมูลมาให้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถแค่นั้นเองนะครับเราไม่ได้มาแข่งกันอะไรนะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่สนามแข่งนะครับพอเข้าใจนะครับแต่ว่าเราก็ระมัดระวังพอสมควรนะครับเราไม่ได้มาซิ่งมาแว้นอะไรนะฮะพอเรา test รู้เรื่องเราก็จอดแค่นั้นเองนะครับต้องขอขอบคุณพี่จ้อนะครับบังเอิญมาเจอกันที่ปั๊มปตทแล้วก็ได้มาพูดคุยกันได้มารีวิวตัวรถได้มารีวิวการขับขี่นะครับ feeling แล้วก็ top speed นะครับเป็นว่าก็เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะพี่เนาะ
ครับผม
กลับวันนี้เลยปะ
อากาศเย็นๆครับ
กลับเย็นๆนี่ก็ขอบคุณพี่จ้อนะครับที่ได้ให้ผมมา test รถในวันนี้นะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
คลิปนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้แหละนะครับเป็นว่าคลิปหน้าผมมีอะไรดีๆมาเดี๋ยวเอามาให้ได้ดูกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ